ตั้งใจจะพูด เรื่อง การนอนไม่หลับ การนอนไม่หลับกับผู้สูงวัยเนี่ยมันคู่กัน ต้องถ้าต้องรู้สมมติฐานก่อนว่า พออายุมากเนี่ย ต่อมไร้ท่อ มันจะเลิกผลิต สารที่ช่วยหลับก็คือเมลาโทนิน มันก็มีวิตามินอาหารเสริมเมลาโทนินเนี่ย อันนี้หมอจ่ายมาให้นะ ก็มีตั้งแต่ สามมิลลิกรัมไปถึงห้ามิลลิกรัม ตอนนี้ ก็ ปลอดภัยนะ ผมก็ทานเป็นประจำทานแล้วที่นี่มัน ฝัน มันฝันโอ้ยฝันบรรเจิด ฝัน น่ากลัว ก็เลยหยุด หยุดการนอนไม่หลับเนี่ยมัน เป็น ต้นกำเนิดของ โรคซึมเศร้านะ ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ บางคน ซึมเศร้าแล้วไม่รู้ว่าตัวเป็น <laughs> ผมได้ผ่านจุดนั้นไปแล้ว ผมก็ได้คุณหมอ ดีแนะนำคุณคุณหมออิสลารักกุล พญาไทสอง เก่งมากอะเป็นลูกของเพื่อนเรียนมาทางนี้เลยแนะนำตัวนี้เลย นี่วานโดซัน ยี่สิบห้ามิลลิกรัม เป็นยาใหม่และดีที่สุด รักษาซึมเศร้าหนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งเม็ดก่อนนอนต้องทานประมาณสัก ถ้าจะนอน เที่ยงคืนก็ ทานประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วก็ ห้าทุ่มครึ่งเข้านอนกำลังดีที่สุด ก็จะ คือทานแล้วต้องนอนนะไม่ใช่ทานแล้วจะไปเล่น วิดีโอเกมหรือไปดูหนังแอคชั่นอะไรไม่ได้ต้องช่วยเขาด้วยทานแล้วก็ไปนอนนอน พักผ่อน เอ่อให้จิตมันผ่อนคลายประมาณครึ่งชั่วโมงคุณจะหลับ สำหรับไอ้วานโดซันเนี่ย ไอ้ การง่วงของเรามันจะขึ้นอย่างนี้นะพอทานไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยง่วงขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วพอถึงจุดหนึ่งพีคแล้ว มันจะหลับ ไปแล้วนาบเดียวไปตลอด ไม่ได้ขึ้นและลงอย่างนี้นะฮะ แล้วคุณจะหลับไปหกชั่วโมง ผมใช้มาหลายปีแล้ว นี่ย่างเข้าปีที่สิบแล้ว ตัวนี้ตัวเดียวไม่อยู่ ผมเพิ่มนี่อีกอะ โลลาซีแพม โลลาซีแพมนี่ก็หมอจ่ายนะไปซื้อเองตามร้านค้าไม่มีโลลาซีแพมนี่ก็เป็นตัว ช่วยให้หลับหนึ่งมิลลิกรัมอีกหนึ่งเม็ด ก็รับรองฮะนอนนี่เจ็ดชั่วโมง แม้จะตื่นขึ้นมาปัสสาวะเป็นเรื่องของคนอายุมากปกติ ปัสสาวะแล้วไปนอนต่อหลับได้ภายใน สองสาม นาที แค่นี้ก็วิเศษ ผมนอนประมาณเที่ยงคืน จะหลับก็เที่ยงครึ่งหรือตีหนึ่ง ผมจะตื่นมาแปดโมงครึ่ง เป๊ะเป๊ะ แล้วผมก็เดิน เป็นประจำ ส่วนภรรยาผมนะครับ เธอจะไปตื่นเอาโน่น บ่ายสองโมง โอ้หลับยาวมาก ทานเหมือนกัน ภรรยาผมทานอะไร ผมต้องทานด้วย เพราะผมต้องรู้ ผมผมต้องคอยแก้ว่าเอออันนี้มันปรับมาแล้วจะไปหาหมอปรับแก้เลย การนอนหลับเนี่ยเป็นความสุข เชื่อผมเถอะ นอนไม่หลับนี่คุณ <laughs> เดี๋ยวก็โรคประสาทรับประทาน อย่าลืมนะ Valdoxan